จักรวาลกำลังส่งสัญญาณลึกซึ้งเพื่อบอกว่าคู่แท้ของคุณกำลังเดินทางมาใกล้เข้ามาแล้ว คุณอาจจะยังไม่ทันรู้ตัว แต่จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มรับรู้ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ผ่านสัญญาณเล็กๆรอบตัวที่คุณไม่ควรมองข้าม สัญญาณแรกคือความรู้สึกสงบลึกๆในใจของคุณ เมื่อได้คิดถึงใครบางคน ราวกับว่าคนคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของคุณ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่แค่ความชอบธรรมดา แต่เป็นความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากภายใน เหมือนจักรวาลกำลังบอกให้คุณรู้ ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความรักแท้ สัญญาณที่สองคือการเจอเหตุการณ์ที่เหมือนบังเอิญ แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย คุณอาจพบเจอคนคนนั้นในสถานที่ที่ไม่คาดคิด หรือเวลาไม่เหมาะสม แต่เหตุการณ์เหล่านี้ กลับทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้น และทำให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังถูกจัดวางไว้ให้ สัญญาณที่สามคือความรู้สึกของความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูด เมื่อคุณได้อยู่ใกล้ใครบางคน คุณรู้สึกเหมือนเขาหรือเธอ เข้าใจคุณในทุกแง่มุม แม้จะยังไม่ได้พูดอะไรมากมาย จักรวาลกำลังสื่อสารผ่านสายตา รอยยิ้ม และการสัมผัสเล็กๆที่อบอุ่น สัญญาณที่สี่คือความรู้สึกอยากเติบโตและเป็นคนที่ดีขึ้น เมื่อคุณได้พบกับคนคนนั้น คุณจะรู้สึกว่า คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่พร้อมจะรักและถูกรักอย่างแท้จริง นี่คือพลังงานที่คู่แท้ส่งต่อให้คุณ สัญญาณที่ห้าคือความสงบใจ แม้ว่าความรักจะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้าง แต่เมื่อได้อยู่กับคู่แท้ คุณจะรู้สึกว่าหัวใจคุณนิ่งสงบ ราวกับว่า คุณได้เจอที่ที่คุณจะไม่หลงทางอีกต่อไป นี่คือความมั่นคงที่จักรวาลมอบให้ สัญญาณที่ 6 คือความรู้สึกซึ้งใจ เมื่อคุณเห็นความงดงามในตัวคนอื่น แม้ว่าจะยังไม่ใช่คู่แท้ของคุณ แต่คุณเริ่มเรียนรู้ที่จะเปิดใจ ปล่อยวางอดีต และพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆที่จักรวาลส่งมา สุดท้ายอย่าลืมว่าคู่แท้ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่พร้อมจะเดินเคียงข้างคุณในทุกช่วงเวลา ทั้งสุขและทุกข์ จักรวาลส่งสัญญาณมาแล้ว ถึงเวลาที่คุณต้องเปิดใจ รับความรักที่แท้จริงนี้เข้ามา เพียงแค่คุณเชื่อมั่นและพร้อมเปิดใจ ความรักแท้จากจักรวาลจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน อย่าลืมสังเกตสัญญาณเหล่านี้ และเดินหน้าสู่ความรักที่คุณคู่ควร ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เต็มไปด้วยความรักและความหวังใหม่ๆ ที่จักรวาลส่งมาให้คุณแล้ววันนี้ไม่ช้าเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่กับคู่แท้ของชีวิตคุณจริงๆ จักรวาลกำลังส่งสัญญาณแห่งรักแท้อย่างเงียบๆผ่านความรู้สึกผ่านเหตุการณ์และผ่านสัญญาณที่คุณอาจไม่ทันสังเกตแต่ถ้าคุณพร้อมเปิดใจคุณจะเริ่มเห็นเริ่มรู้สึกและเริ่มเข้าใจว่า คนที่เหมาะสมสำหรับคุณกำลังเดินทางมาใกล้เข้ามาแล้ว สัญญาณหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดคือความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเริ่มง่ายขึ้น คุณไม่ต้องพยายามฝืนใจหรือพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากมาย จักรวาลเริ่มจัดสรรคนที่เข้ากับคุณ คนที่คุณจะไม่ต้องเหนื่อยใจ คนที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคู่แท้ของคุณอยู่ใกล้แล้ว อีกสัญญาณคือคุณเริ่มมีความฝัน มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นในใจ แม้ในวันที่คุณเคยรู้สึกเจ็บปวด เคยท้อแท้ หรือเคยหลงทาง แต่ตอนนี้ หัวใจของคุณเริ่มเปิดกว้าง และพร้อมที่จะรับความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ไม่เคยทำร้าย แต่ทำให้คุณเติบโตและมีความสุข จักรวาลจะส่งสัญญาณผ่านคนรอบข้าง หรือเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆรอบตัวคุณ คุณอาจเจอคำพูดที่ทำให้ใจคุณสะเทือน หรือบทสนทนาที่ทำให้คุณคิดถึงใครบางคน หรือแม้แต่เพลง หนังสือ หรือสิ่งที่คุณเห็นผ่านสื่อ ที่เหมือนเป็นข้อความลับที่ส่งตรงถึงหัวใจของคุณ นี่คือวิธีที่จักรวาลใช้สื่อสารกับคุณ เพื่อเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับรักแท้ สัญญาณที่ไม่ควรมองข้าม คือความรู้สึกเชื่อมโยงแบบลึกซึ้งกับใครบางคน แม้คุณจะไม่เคยพบกันมาก่อน แต่หัวใจกลับรู้สึกคุ้นเคย ราวกับเคยรู้จักกันมานาน นี่คือสัญญาณของจิตวิญญาณที่กำลังรวมตัวกัน เพื่อสร้างความรักที่แท้จริงและมั่นคง นอกจากนั้น คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่เปลี่ยนเพื่อตัวเอง แต่เปลี่ยนเพื่อให้พร้อมรับความรัก คุณเริ่มเข้าใจคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เริ่มปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริง เพราะจักรวาลเข้าใจดีว่า ความรักแท้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณรักตัวเองก่อน สัญญาณอีกอย่างคือความรู้สึกอยากแบ่งปัน อยากดูแล และอยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตใครบางคน คุณเริ่มมีความเห็นอกเห็นใจ มีความอดทน และพร้อมที่จะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น นี่คือพลังงานของรักแท้ที่เริ่มไหลเข้ามาในใจคุณ ทำให้คุณพร้อมจะมอบความรักและรับความรักอย่างเต็มใจ บางครั้งจักรวาลอาจทดสอบความอดทนของคุณ ผ่านสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกสงสัย หรือกังวลเกี่ยวกับรักแท้ แต่คุณต้องเชื่อมั่นว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผลและทุกการทดสอบนั้น คือการเตรียมความพร้อมให้กับคุณ เพื่อวันที่คุณจะได้พบกับรักแท้ที่แท้จริง ที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ในช่วงเวลานี้ คุณอาจรู้สึกว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ในความวุ่นวายนี้ จักรวาลกำลังจัดระเบียบใหม่ เพื่อสร้างเส้นทางรักที่สมบูรณ์แบบให้กับคุณ อย่ากลัวที่จะเปิดใจ และอย่าปิดกั้นความรักที่กำลังจะเข้ามา เพราะจักรวาลส่งคู่แท้ของคุณมาแล้ว เพียงแค่คุณพร้อมรับ ท้ายที่สุดจงจำไว้เสมอว่า รักแท้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอุปสรรค แต่มันคือความรักที่ยืนหยัดผ่านทุกปัญหา ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ความรักที่ทำให้คุณเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องกลัวอะไร และความรักที่จักรวาลเลือกให้เป็นของขวัญล้ำค่าในชีวิตคุณ เพียงแค่คุณเปิดใจ เชื่อมั่น และพร้อมรับ จักรวาลจะนำทางให้คุณพบกับคู่แท้ที่เหมาะสม คนที่จะเติมเต็มหัวใจคุณ คนที่จะเดินเคียงข้างคุณไปตลอดเส้นทางของชีวิต และคนที่จะทำให้คุณรู้ว่า รักแท้มีจริง อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ เพียงแค่คุณกล้าจะหยิบจับมันไว้ในหัวใจของคุณเองจักรวาล ยังคงส่งสัญญาณลึกซึ้ง ผ่านช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลง ผ่านลมหายใจที่แผ่วเบา ผ่านความรู้สึกที่ค่อยๆเติบโต แม้บางครั้งคุณอาจรู้สึกสงสัยหรือสับสน แต่ถ้าคุณตั้งใจฟัง ตั้งใจสังเกต คุณจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เหมือนกับการเปิดม่านที่ซ่อนเรื่องราวลับเอาไว้ เรื่องราวของรักแท้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นว่าในบางวัน หัวใจของคุณเต้นเร็วขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ อาจเป็นเพราะความคิดถึงใครบางคนที่ยังไม่เคยพบเจอ หรือความรู้สึกอบอุ่นที่ไม่อาจอธิบายได้ นี่คือสัญญาณแรกของจักรวาล ที่กำลังเรียกคุณให้เตรียมตัว เตรียมใจ ให้พร้อมสำหรับการพบเจอรักแท้ อีกทั้งจักรวาลยังส่งสัญญาณผ่านทางความฝัน ที่คุณอาจเห็นภาพหรือเหตุการณ์ที่ดูเหมือนแปลกประหลาด หรือเป็นเรื่องซ้ำๆ ความฝันเหล่านี้ อาจเป็นคำใบ้ เป็นรหัสลับที่บอกว่าคุณกำลังเดินทางมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญ ช่วงเวลาที่จะได้พบกับคู่แท้ที่ถูกสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ อย่ามองข้ามความฝันเหล่านี้ เพราะจักรวาลใช้มันเป็นสื่อกลาง เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยผูกพัน เริ่มคลี่คลาย ความรู้สึกเจ็บปวดหรือผิดหวังในอดีต เริ่มจางลง เพราะจักรวาลกำลังช่วยให้คุณปล่อยวาง เพื่อสร้างพื้นที่ว่างในใจสำหรับรักแท้ที่จะเข้ามาเติมเต็ม นี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องให้ความสำคัญกับการรักตัวเอง การให้อภัยตัวเอง เพื่อเปิดทางให้รักแท้ที่แท้จริงเข้ามาได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าคุณเริ่มมีความสนใจในเรื่องที่ลึกซึ้งขึ้น เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของความหมายชีวิตและความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า เพราะจักรวาลกำลังนำทางคุณให้เดินไปสู่การพบเจอคนที่มีจิตใจและวิญญาณที่สอดคล้องกับคุณ การเชื่อมโยงกันในระดับนี้ คือรากฐานของรักแท้ที่มั่นคงและยืนยาว อีกหนึ่งสัญญาณสำคัญคือความรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดอย่างแรงกล้าไปยังใครบางคน แม้ว่าคุณอาจยังไม่รู้จักชื่อ หรือยังไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน แต่หัวใจของคุณเหมือนรู้ ว่านี่คือคนที่คุณควรจะได้รู้จัก นี่คือพลังงานของคู่แท้ที่ส่งผ่านจักรวาลมาเพื่อคุณ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่แค่ความชอบธรรมดา แต่มันคือพลังงานที่เชื่อมโยงจิตวิญญาณสองดวง ในบางครั้งจักรวาลอาจทดสอบความเชื่อมั่นของคุณ ผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนหรือไม่มั่นใจในเส้นทางรักนี้ แต่ทุกความท้าทายเหล่านั้นเป็นการเตรียมใจคุณให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อพร้อมเผชิญหน้ากับความรักที่แท้จริงอย่าท้อแท้ อย่าปล่อยให้ความกลัวครอบงำใจคุณจงเชื่อมั่นว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามแผนที่จักรวาลได้วางไว้ อีกทั้งเมื่อคุณเริ่มเปิดใจคุณจะเห็นสัญญาณเล็กๆรอบตัวเช่นการเจอบทสนทนาที่เหมือนถูกเขียนขึ้นมาเพื่อคุณ การได้ยินเพลงที่เหมือนบอกเล่าเรื่องราวของหัวใจคุณหรือแม้แต่การได้พบเจอผู้คนที่เข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดคิด เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณจากจักรวาลที่ส่งมาเพื่อกระตุ้นให้คุณรับรู้และตระหนักว่าคู่แท้ของคุณไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม ในช่วงเวลานี้การฝึกฝนจิตใจให้นิ่งสงบการทำสมาธิหรือการพูดคุยกับตัวเองอย่างอ่อนโยนจะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับจักรวาลได้มากขึ้น การฟังเสียงหัวใจตัวเองอย่างแท้จริงคือกุญแจสำคัญที่จะพาคุณไปสู่รักแท้ เพราะเมื่อใจของคุณสงบคุณจะสามารถรับรู้และเห็นสัญญาณต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้จงจำไว้เสมอว่ารักแท้ไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบแต่เป็นเรื่องของความเข้าใจการให้อภัยและการเดินเคียงข้างกันอย่างมั่นคงคู่แท้ของคุณอาจไม่ใช่คนที่ไม่มีข้อผิดพลาดแต่เป็นคนที่พร้อมจะรักคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิตไม่ว่าคุณจะดีหรือไม่ดีและจักรวาลกำลังจัดเตรียมคนคนนั้นไว้สำหรับคุณแล้วเพียงแต่คุณต้องพร้อมเปิดใจและพร้อมเดินตามเส้นทางนี้ด้วยความเชื่อมั่นความหวังและหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรัก จักรวาลยังคงเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลส่งสัญญาณลับที่แฝงไปด้วยพลังผ่านสายลม ผ่านแสงแดดอ่อนๆในยามเช้าผ่านเสียงนกร้องและผ่านความเงียบสงบของหัวใจคุณสัญญาณเหล่านี้อาจจะเล็กน้อยแต่ถ้าคุณตั้งใจฟัง ตั้งใจสังเกตคุณจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนโลกทั้งใบเริ่มหมุนไปในจังหวะใหม่จังหวะของรักแท้ที่กำลังใกล้เข้ามา ในทุกวันที่คุณตื่นขึ้นคุณอาจเริ่มสังเกตว่าความคิดของคุณเริ่มวงเวียนถึงใครบางคนไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มน้ำเสียงหรือแม้แต่ภาพลักษณ์ของเขาหรือเธอความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือเสียงกระซิบจากจักรวาลที่พยายามบอกคุณว่าคนที่คุณรอคอยกำลังเดินทางมาใกล้แล้วคุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านในใจแม้ว่าในบางครั้งคุณอาจยังไม่เข้าใจความหมายของมันอย่างชัดเจน อีกทั้งสัญญาณจากจักรวาลยังมาในรูปแบบของเหตุการณ์ที่เหมือนโชคชะตาที่ทำให้คุณได้พบกับคนที่มีความหมายในสถานที่ที่ไม่คาดคิดหรือในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เป็นใจ แต่กลับกลายเป็นโอกาสพิเศษที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการจัดวางของจักรวาล เพื่อให้คุณได้พบกับรักแท้ที่สมบูรณ์แบบ คุณอาจเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง อย่างช้าๆแต่มั่นคง คุณเริ่มปล่อยวางความกลัว ความเจ็บปวดในอดีต และเริ่มเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ แม้ว่าบางครั้งความสงสัยยังแอบแฝงอยู่ในใจ แต่คุณรู้ดีว่า นี่คือขั้นตอนสำคัญของการเติบโตทางจิตใจและทางอารมณ์ ที่จะพาคุณไปสู่ความรักแท้ที่คุณคู่ควร นอกจากนี้คุณจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ลึกซึ้งที่ทำให้คุณอยากอยู่ใกล้ใครบางคน แม้ว่าเขาหรือเธอจะยังไม่ใช่คนที่คุณรู้จักอย่างชัดเจน แต่พลังงานที่เชื่อมโยงกันนี้ คือสัญญาณของคู่แท้ที่จักรวาลกำลังส่งมาให้คุณ ความรู้สึกนี้อบอุ่น ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความหวัง เหมือนกับว่าคุณได้พบกับบ้านหลังใหม่ของหัวใจ ในช่วงเวลานี้ จงอย่าลืมดูแลหัวใจของตัวเองให้ดี หมั่นฝึกฝนความสงบและเรียนรู้ที่จะฟังเสียงภายใน เพราะจักรวาลจะสื่อสารกับคุณผ่านความเงียบ ผ่านสัญชาตญาณ และผ่านความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด การเปิดใจและปล่อยวาง จะทำให้คุณรับรู้สัญญาณเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น บางครั้ง การเดินทางเพื่อพบรักแท้อาจไม่ง่าย คุณอาจเจอกับอุปสรรค กับความท้าทาย กับความไม่แน่นอน แต่ทุกขั้นตอนที่ผ่านไป คือบทเรียนที่จักรวาลเตรียมไว้ให้คุณ เพื่อให้คุณแข็งแกร่งขึ้น พร้อมรับรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ที่จะไม่ทำร้ายคุณ แต่จะคอยสนับสนุนและเติมเต็มชีวิตคุณอย่างแท้จริง สุดท้ายจำไว้เสมอว่า รักแท้คือของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงหัวใจของคุณ มันไม่ได้มาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบ แต่มาพร้อมกับความเข้าใจ ความอดทน และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เพียงแค่คุณพร้อมเปิดใจ พร้อมจะเดินทางไปด้วยกัน รักแท้ก็จะกลายเป็นความจริงที่งดงาม ที่จะอยู่กับคุณตลอดไป ในทุกลมหายใจและทุกจังหวะของชีวิต จักรวาลยังคงเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ส่งสัญญาณอ่อนโยนแต่มั่นคง ผ่านช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลง ผ่านความรู้สึกที่ลึกซึ้งในหัวใจของคุณ เหมือนเสียงกระซิบเบาๆที่คอยเตือนให้คุณตระหนักว่า ใครบางคนที่ถูกสร้างมาเพื่อคุณกำลังใกล้เข้ามา คุณอาจจะยังไม่เห็นชัดในตอนนี้ แต่พลังงานนี้กำลังแผ่ซ่านเข้ามาอย่างเงียบๆ ในทุกวันคุณอาจเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง แม้จะเป็นเพียงความรู้สึกเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้น คุณอาจเริ่มคิดถึงใครบางคนอย่างไม่รู้ตัว หรือบางที คุณเริ่มรู้สึกถึงความสงบในใจ แม้ในช่วงเวลาที่เคยวุ่นวาย นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่า จักรวาลกำลังจัดเตรียมเส้นทางรักใหม่ให้กับคุณ คุณอาจได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่เหมือนบังเอิญแต่แท้จริงแล้ว เป็นเรื่องที่ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้า เหตุการณ์เหล่านี้อาจทำให้คุณได้เจอใครบางคน ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเคยรู้จักกันมานาน หรือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม แม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความรู้สึกนี้ทำให้คุณรู้ว่าคุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง สัญญาณที่สำคัญอีกอย่าง คือความรู้สึกที่คุณอยากจะเติบโตขึ้น คุณเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะปล่อยวางสิ่งที่เคยทำร้ายใจคุณ นี่คือพลังงานของการเปลี่ยนแปลงที่จักรวาลส่งมา เพื่อเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับความรักที่แท้จริง คุณเริ่มเห็นว่า ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกหวานชื่น แต่คือการเดินทางที่ต้องใช้ความเข้าใจ ความอดทน และความจริงใจ นอกจากนี้คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ไม่ใช่แค่เรื่องของใจ แต่เป็นเรื่องของวิญญาณ เมื่อคุณพบกับคนที่ใช่ คุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน รู้สึกถึงความปลอดภัยและความสงบ เหมือนกับว่าโลกทั้งใบหยุดหมุนชั่วคราวเพื่อให้คุณได้อยู่กับคนคนนั้น นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังพบคู่แท้ บางครั้งจักรวาลอาจส่งสัญญาณผ่านความฝัน หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด อาจเป็นภาพที่คุณเห็นซ้ำๆ หรือข้อความที่ปรากฏในใจ ความฝันเหล่านี้คือคำแนะนำที่ลึกซึ้งจากจักรวาล เพื่อเตรียมคุณให้พร้อมเปิดใจรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมา อย่าลืมว่าการเดินทางเพื่อพบรักแท้ อาจมีอุปสรรคบ้าง มีความท้าทาย มีช่วงเวลาที่ต้องอดทน แต่ทุกความลำบากนั้น คือการสอนใจให้คุณเข้มแข็งขึ้น พร้อมที่จะรักและถูกรักอย่างแท้จริง จงเชื่อมั่นในเส้นทางนี้ และมั่นใจว่าจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งคุณ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณจะรู้สึกได้ถึงความสมบูรณ์ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบตามนิยามของโลก แต่สมบูรณ์แบบสำหรับหัวใจของคุณ นั่นคือรักแท้ที่จักรวาลส่งมา ให้คุณได้สัมผัส ได้เก็บรักษา และได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ท้ายที่สุดจงเปิดใจให้กว้าง พร้อมรับความรักที่บริสุทธิ์และงดงามนี้ เพราะจักรวาลกำลังส่งคู่แท้ของคุณมาแล้ว เพียงแค่คุณกล้าที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่เชื่อมั่น และด้วยความหวังที่ไม่เคยจางหาย จักรวาลยังคงเคลื่อนไหว ส่งพลังงานและสัญญาณที่ละเอียดอ่อน ผ่านทุกช่วงเวลาของชีวิตคุณ แม้บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างเงียบสงบ หรือดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆ แล้ว จักรวาลกำลังทำงานอย่างเงียบๆ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับหัวใจคุณ ให้พร้อมรับคู่แท้ที่ถูกสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ในทุกเช้าเมื่อแสงแรกของวันสาดส่องผ่านหน้าต่าง คุณอาจรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในใจ ราวกับว่ามีพลังงานบางอย่างกำลังปลุกคุณให้ตื่นจากการหลับไหลของความเหงา ความรู้สึกนี้เป็นสัญญาณว่าจักรวาลกำลังเริ่มต้นเส้นทางรักใหม่ ที่จะนำพาคุณไปสู่การพบเจอคู่แท้ของชีวิต คุณอาจสังเกตเห็นว่าเหตุการณ์บางอย่างที่ดูเหมือนบังเอิญ กลับมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่คิด เช่นการพบเจอคนใหม่ในสถานที่ที่ไม่คาดฝัน การได้ยินเพลงที่เหมือนเล่าเรื่องราวของคุณ หรือแม้แต่การเจอบทสนทนาที่ทำให้คุณคิดถึงใครบางคน เหตุการณ์เหล่านี้ เป็นข้อความลับจากจักรวาลที่บอกให้คุณรู้ว่าคู่แท้ของคุณกำลังใกล้